นั่นเนี่ย เห็นหมายแล้วก็ยิ้มนะครับ ยิ้มแห้งๆหมายสวยแต่ไม่มีปลานะครับ ผมละปวดใจ คนเยอะกว่าปลาครับวันนี้ คนเป็นสิบ ผมยังไม่เจอปลาเลย แต่ดูมุมนี้ ปลามันน่าจะไม่อยู่นะ น่าจะตันสนิทเลยอ่ะ ปลาถึงไม่อยู่ ถ้ามันมีช่องอยู่ครับ เวลาลอกไปครับ ปลามันก็ยัง ยังอยู่อยู่ ถ้ามันตันสนิทปลามันไม่มีช่องหายใจครับทีแรกอะ แต่ก็ไม่แน่ครับ เผื่อปลามันจะ พอมีอาจจะพอมีก็ได้ ลองสักหน่อย มี มีดำน้ำหนึ่งตัวนะครับ เสียงลอกผมดังไหมอ่ะ ครึ่งปีแล้ว จาบียังไม่อัดเลย ไม่ได้ล้างด้วย ใช้ทนมาก เออ เรียบร้อย เรียบร้อย เอาจนได้ เอาจนได้ครับ มันมีขยับน้ำอยู่ ย้ำไปเอาจนได้เลย เดี๋ยวมาขึ้นมาก่อน ปลาตัวแรก เดี๋ยวหลุด โอ้โห ก็ไม่ธรรมดาครับวันนี้ เพราะว่า มาใหม่ลอกใหม่แล้วผมมาสายนะครับ คนเป็นสิบครับ เป็นสิบจริงๆ โอ้โห คนตกเยอะมากเลยวันนี้ ตรงกับวันหยุดครับ วันธรรมดาครับ คนเขาก็หาตกปลากันครับ สนุกสนุก ก็ขี่เข้ามาครับ แทบไม่มีช่องตีนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยคนตีไปแล้ว ผมมาสายไง ก็เป็นหมายเด็ดผมแหละ หมายเนี้ยที่ผมมาเอาไปเยอะ ตอนนั้นมันยังไม่ลอกครับ ตอนนี้ลอกแล้ว นี่ เม่นยางแคะครับผม มันมีขยับน้ำอยู่ครับ ขยับน้ำวันๆอยู่ ก็ตีย้ำไปเอาจนได้นะ ปลามันน้อยตัวนะครับ ก็แบบนี้ก็นะครับ เราก็ต้องทำใจบางทีหมายมันสวยจริงแต่ว่าบางทีปลาไม่มีก็เยอะแยะไป ก็เลือกเลือกเอานะครับ ตีคร่าวๆ แต่ว่าเนี่ยครับ เป็นแต้ม ตัวแรกมาแล้ว คนเป็นสิบ โห เห็นคนละอึ้งนะครับ ผมขับรถผ่านมาผมยังอึ้งเลย เพราะว่า ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้นะครับ หมายมันก็อยู่ลึก แต่ไม่เป็นไรครับผม นี่ครับ เก็บครับผม เมนยางแคะ นี่ ลอก ได้ยินเสียงไหมครับดังมาก ก็น่าจะประมาณครึ่งปีอะยังไม่ล้างนะครับแล้วก็ยังไม่ล้างเลย <laughs> เสียงเสียงเฟื่องนะ น้ำมันแห้งคันก็เป็นคันของแอร์เกียร์ไทเทเนียม เวทสิบยี่สิบส่วนนี้ครับเหยื่อครับไม่ยางแคะ เรา เน้นกัดน้อยแต่ว่าเน้นประสิทธิภาพนะก็กัด กัดตัวหนึ่งต้องได้ตัวหนึ่งอ่ะ เอาแบบนี้แล้วกันแล้วอีกอย่างคือนะครับผักกัดง่ายครับเม่นยางแคะ ลองดูครับผม สุดยอด ร้อนๆตึงๆครับผม ตึงมากแดด มาดูชะโดริมป่ากัน ตีแล้วริมชายป่านะ กัดไม่โดน มันเป็นเริ่มเลยกัดไม่โดนครับ กัดไม่โดนไอ้ใหญ่ ไม้แรกกัดเลยอะ โอ้โห ใสสวยนะครับ สองสามโลได้ เสียงลอกผมดังไหม ดังเรียกปลาเลยเสียงลอกเนี่ย โอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะ ใหญ่เลยเนาะ มันกัดแบบที่หางอ่ะ นู้นจุดน้ำอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวมันต้องกัดอีก อย่าไม่กัด โอ้โหไล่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  ไล่เขา เอาเดี๋ยว ขอดอกเดี๋ยวพอ นั่นเนี่ย เดี๋ยวพอ นั่นเนี่ย เหี้ยเอ้ย ขาด โอ้ย แม่งเอาเหยื่อไปแดก เอ้ย ขาดครับพี่น้องเหยื่อผม โหที่คมมากเลยอะ กัดสองทีอะ ทีสองก็โดนครับวินเน้นๆเลย มาแต่ช็อกนะครับ โอ้โห ไม่รู้เหยื่อคาปากหรือเปล่าอะ ทีเล็กผมไปแล้วครับ ชิบปอดเอ้ย โอเคครับ เดี๋ยวลองตีใหม่ไม่รู้จะมีกัดอีกเปล่า ขาดเฉยเลย ห้าสิบปอนด์เปลี่ยนไปห้าสิบปอนด์ครับ มันขาดง่ายเกิน ยี่ห้อเหรอลองซื้อยี่ห้อใหม่มาลองนะไม่ก็เนี่ยครับ ไม่เหลือ <laughs> โอเค โอ้ย ปวดหัวเลย ไม่ติด โอ้ย กัดเหยื่อจมลงไปเลยไม่ได้วัด อ่าวิ่งเยอะดีเนี่ย เห็นคนแล้วนะ มีไล่ด้วยนะ เห็นเห็นปลาเล็กลอยลอยแล้ว ในช่องนี้ก็น่าตี ปลามันน่าจะอยู่ในช่องนะเวลาน้ำมันออกมาจะ ปลาออกมาจากท่อมันไม่รู้ มันมีท่อลอดนะ ท่อลอดเข้าบ่อเขานะครับแบบเนี้ย โหน้ำยังใสเลย มันมีท่อนะปลามันถ่ายเทได้ แต่ว่าน้ำน้ำใสมากเลย มีตัว มีตัวหรือเปล่า กัดคาย น้องเห็นดิ้นแล้วเนี่ย เนี่ยมีท่ออยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้ว่ะน้ำลึกหน่อย ลองลากผ่านท่อดิ เนี่ยมีท่ออยู่นะ โดนเลยไอ้สวยตัวนี้ สวยเลยนะ อุ้ยอุ้ย อะไร เราจะไม่เดินไป ก็สภาพใหม่ไม่คิดว่ามันจะมีตัวนะน้ำมันแห้งไปรอบแล้วตอนที่ผมมาใหม่ๆก็ได้คลิปไปเยอะมากนะครับ น้ำมันแห้งเนี่ยครับเนี่ยครับปลามันอยู่ใต้ถนนเนี่ยมีท่ออยู่ท่อใหญ่ครับ ตลอดคลองเลย คลองนี้ท่อเยอะมากเพราะว่าบ่อปลาเยอะครับปลามันน่าจะออกมานะครับ ไม่หมดครับปลา นี่ก็ไซส์สวยแล้วครับผมนี่ครับเม่นยางแคะ วิ่งออกมาจากป่านะครับหาตีตามป่าครับเนี่ย อันนี้ก็น้ำขึ้นใหม่ๆเลยนะครับ กับเม่นยางแคะครับผม เป็นแต้ม ก็ตีแบบนี้ก็เพลินนะครับน้ำมันน้อยครับแล้วก็กัดง่ายด้วยนี่ครับเม่นยางแคะเหยื่อเบาๆครับผม action เบาๆแต่ว่าทำให้ปลากัดง่ายมาก โอเคครับผมฝากไปด้วยกับเม่นยางแคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม สุดยอด